ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ได้นำเรื่องราวความเชื่อดีๆ มาฝากกันเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ทุกข์เพราะเป็นหนี้ อย่าได้รีรอ ทำเลยคืนนี้ รับรองหมดหนี้ไม่มีความทุกข์ จุดธูป9ดอก สวดบทนี้ จะมีเงินมีทองมาใช้หนี้ ไม่มีวันขาดมือ พอกินจนเหลือเก็บ ต่อยอดสร้างฐานะ ให้มั่งคั่งร่ำรวยได้ ท่านผู้ฟังครับ อินาทานัง ทุกขังโลเก การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก ครับ การกู้หนี้ คือการกู้ยืมทรัพย์สินของคนอื่นมาใช้ โดยมีสัญญากันว่าจะชดใช้คืนให้ เช่นยืมเงินมาใช้ก่อน ยืมสิ่งของหรือทรัพย์สินใดๆมาใช้ก่อน เมื่อถึงเวลาตามตกลงกันก็จะใช้คืนให้ การยืมเงินคนอื่นมาใช้ อาจทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายขึ้นได้ ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่หลังจากนั้น ผู้กู้ยืมก็ต้องหาเงินมาชดใช้เขา เท่าจำนวนที่ยืมมา เรามีความสุขเวลาใช้เงิน แต่เวลาหาเงินมาชดใช้นั้น จะเป็นทุกข์มาก ต้องลำบากหนักกว่าเดิม หาเงินมาได้ก็ไม่ได้ใช้เงินตัวเอง เพราะต้องเอาไปคืนเจ้าหนี้ ต้องคอยกังวลว่าจะหาเงินมาใช้เขาได้หรือเปล่า ตัวเองก็ต้องจับจ่ายใช้สอย แถมยังต้องหาเงินให้คนอื่นอีก นับเป็นความทุกข์อย่างยิ่งเลยทีเดียว แต่ก็อย่างว่านะครับ สมัยปัจจุบันยุคข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ ใครที่อยู่ได้โดยไม่มีหนี้ ก็นับว่าโชคดีมาก เพราะเราท่านก็ใช้จ่ายกันแบบเดือนชนเดือน หรือบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายในครอบครัวหลากหลายประการ เมื่อรายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย ก็จำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้ ให้เงินไม่ขาดมือ หรือแม้แต่นักธุรกิจระดับร้อยล้าน ก็ยังต้องมีหนี้ที่ยังต้องคอยไปสะสาง แต่การมีหนี้ไม่ใช่เรื่องผิดครับ เพราะความแตกต่างทางด้านครอบครัว และสถานการณ์ทางการเงิน ความยากลำบากของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพียงแต่เราต้องบริหารจัดการให้ดี ให้อยู่ในฐานะที่เราสามารถควบคุมได้ และในขณะที่เราบริหารจัดการหนี้นั้น การขอให้มีโชคลาภก้อนโต ก็เป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเรื่องแบบนี้ถ้าเราไม่เชื่อ เราก็ไม่ควรลบหลู่นะครับ ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่สวง ท่านเป็นพระภิกษุชาวกัมพูชา เป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษ ศิษยานุศิษย์ชาวไทยและกัมพูชา หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ละสังขารเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2543 สรีระสังขาร ตั้งอยู่บนมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ผู้ที่ได้รับโชคพูดตรงกันว่า ตนนับถือหลวงปู่สวง และทำตามนี้เป็นประจำ คือต้องคาถาหลวงปู่สวง พร้อมอธิษฐานจิตขอพร แนะนำให้จุดธูป9ดอก และสามารถไหว้สักการะได้ทุกวัน ทั้งตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ครับ ขอเรื่องโชคลาภเงินทอง การงานธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ราบรื่น คาถาหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน คำนมัสการบูชาท่าน ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพร ตั้งนะโมสามจบ ว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา อริยองค์สวง สัมปันโน ยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะ อหังนุกา ว่าบทนี้9จบ แล้วต่อด้วย นะโมโพธิสัตโต มหาคุโน มหิทธิโก มหาลาโภ อหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจังประสิทธิเม สาธุ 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 แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อพูดถึงเรื่องการเงินแล้วก็ การรู้จักการวางแผนการใช้เงินให้ดี รู้จักความต้องการของตนเอง ตั้งสติทุกครั้งที่จ่ายเงิน หากคุณไม่อยากเป็นหนี้ในอนาคต ถึงแม้ว่าคุณจะหาเงินมาได้มากมายก็ตาม ก็ควรใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ส่วนที่เหลือ คุณควรจะเก็บออม เอาไว้เพื่อลงทุน หรือไม่ก็เก็บไว้ใช้ ในยามที่คุณจำเป็นในอนาคต พึงระลึกไว้ว่า ที่เราหาทรัพย์มาได้นั้น ก็เพื่อจะใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ถ้าไม่ใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดคุณประโยชน์แล้ว ทรัพย์สมบัตินั้นก็ปราศจากคุณค่า หาประโยชน์ไม่ได้เลย ท่านผู้ฟังครับ นอกจากหลวงปู่สวง ท่านจะช่วยในเรื่องโชคลาภแล้ว ท่านยังมีปาฏิหาริย์ด้านอื่นๆอีกมากมาย ดังเช่นเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ที่อยากนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ ซึ่งเป็นประสบการณ์จริงของชายคนหนึ่ง เขาได้เล่าไว้ว่า กระผมผู้หนึ่ง ที่อยากเล่าประสบการณ์ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน พระอริยะผู้อยู่เหนือโลก เหนือสมมุติทั้งปวง เป็นที่เคารพสักการะของบรรดาชนที่ราบสูงภูตะแบง แห่งแดนอีสานใต้ เรื่องราวปาฏิหาริย์และปฏิปทาของท่าน เป็นที่เลื่องลือเกินกว่าจะบรรยายได้ทั้งหมด เพราะมีผู้คนมากมาย ต่างพบประสบการณ์ด้วยตนเอง แล้วจะมาบอกเล่าถึงความอัศจรรย์แห่งบุญญาฤทธิ์ ที่หลวงปู่สวงแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ เชื่อว่าใครที่ไม่ได้ประสบด้วยตนเอง ก็คงจะเหลือเชื่ออย่างเลี่ยงไม่ได้ เพราะเรื่องราวปาฏิหาริย์ของท่านนั้น ล้วนเป็นเรื่องที่เหนือเกินกว่าใครจะพิสูจน์ได้ หากอาศัยความศรัทธาของคนฟังเท่านั้น เรื่องราวเหล่านั้น จึงจะมีความหมายและเป็นไปได้ หากไม่เช่นนั้นแล้ว คนจะตีความหมายไปเลยว่าเหลวไหลทั้งสิ้น กระผมมีอาการเจ็บเข่าซ้าย ที่เรื้อรังมานาน แต่ไม่เคยให้หมอรักษา เพราะอาการไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่จะมีอาการ เมื่อต้องเดินไประยะทางไกลๆ คราใดที่ผมเดินเร็วๆ นานๆ อาการเจ็บเข่าซ้ายก็จะกำเริบทันที จึงช่วงเวลาลงบันไดเมื่อไหร่ ความเจ็บปวดนั้นเหลือประมาณ ต้องใช้แรงพยุงของตนเอง แทบจะก้าวขาลงไม่ไหว เมื่อครั้งที่ผมเดินขึ้นภูกระดึง อาการกำเริบตั้งแต่บนยอดภู เมื่อต้องเดินลงภู นั่นเป็นความทรมานที่สุด เจ็บปวดที่สุด เป็นประสบการณ์ที่แย่มากๆ ครับเมื่อ2 ปีก่อน ผมมีโอกาสแวะเข้าไปกราบสักการะ รูปหล่อหลวงปู่สวงที่วัดราชบูรณะ กรุงเทพมหานคร ส่วนตัว ผมศรัทธาหลวงปู่สวงมาก่อนอยู่แล้ว เมื่อทราบว่าทางวัด ได้นำรูปหล่อของหลวงปู่สวงมาประดิษฐาน และเปิดโอกาสให้สาธุชนได้เคารพกราบไหว้ กิตติศัพท์ของหลวงปู่ ในเรื่องการรักษาโรคนั้น ล้วนเหลือเชื่อทั้งสิ้น ตัวกระผมเอง ไม่ใครจะทดลองหรือพิสูจน์อะไรทั้งสิ้น เพียงต้องการพึ่งบารมี อันเป็นไปด้วยความศรัทธาล้วนๆ กระผมมีโอกาสนำแผ่นทอง ปิดบริเวณเข่าซ้ายของหลวงปู่ ในขณะนั้น ก็อธิษฐานจิต ขอให้หลวงปู่ขจัดปัดเป่า อาการปวดเข่าซ้ายของกระผมให้หายสิ้นทีเถิด กระผมนั้นก็ไม่ได้จะคิด ว่าการปวดเข่าของกระผมจะหายไปจริงๆ แต่ก็เป็นไปได้ ความหวังพึ่งพาบารมีของหลวงปู่สวง เป็นจริงขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวกระผมเอง นับตั้งแต่นั้นจนกระทั่งวันนี้ อาการปวดเข่าซ้าย ก็ไม่มีมากำเริบอีกเลย แม้ว่ากระผมจะใช้แรงในการเดินมากขนาดไหน ก็ไม่มีอาการให้เห็น ทุกวันนี้ กระผมยังสามารถเดินเท้าในระยะทางไกลๆได้สบาย โดยไม่มีอาการปวดเข่าซ้ายเลยสักนิด ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเป็นไปได้ แต่ก็เป็นไปแล้วครับ ท่านผู้ฟังครับ การเชื่อในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นมาตรฐานสากล เป็นธรรม พิสูจน์มาแล้วหลายยุคหลายสมัย พระพุทธเจ้าก็รับรอง ว่าเป็นสวากธรรม ตรัสไว้ชอบแล้ว พวกเราพุทธบริษัทก็ยอมรับกันทั่วหน้า พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าหากนำมาดำเนินชีวิตของพวกเรา ตั้งแต่แนวความคิด คิดอย่างไร แล้วเมื่อทำ ทำอย่างไร เมื่อพูด พูดอย่างไร ถ้าหากว่าพวกเรา ได้นำคำสอนของพระพุทธเจ้า เอามาเป็นกระจกเงาแล้ว เป็นทางเดินของพวกเรา เป็นมรรค คือเป็นทางเดินของพวกเราแล้ว ก็จะมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว แต่เดี๋ยวนี้ บางครั้งเราก็เชื่ออยู่ เชื่อในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ไม่ฝืนกิเลสภายในจิตใจของเราไม่ได้ กิเลสความโลภ กิเลสความโกรธ กิเลสความหลง กิเลสราคะ โทสะ โมหะ มันอยู่ในจิตใจของเรา มันดึงลากลงไปสู่ฝ่ายต่ำ ทางที่รู้ แต่ก็ฝืนมันไม่ได้ สู้มันไม่ได้ แต่ถึงจะเอาชนะกิเลสภายในใจไม่ได้ ก็พยายามได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ไม่ควรจะตามตลอด ถ้าตามตลอด ก็แปลว่าเราเป็นทาสของกิเลส มันก็ไม่ดีอีกเหมือนกัน ถ้าหากว่าพวกเราสู้ โอกาสที่เราจะชนะก็ต้องมีอนาคต ถ้าหากว่าเราเดินตามหลังมันตลอด เราก็เป็นผู้แพ้มันตลอด เราก็เป็นวัวเป็นควายให้กิเลสจูงจมูก ใจของเราก็เลยโง่ กิเลสมันฉลาดกว่า เพราะฉะนั้น ถ้าพวกเราทุกๆท่าน ที่พูดทางนี้ทางนั้น ให้พวกเราสังเกตตนเอง เอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเป็นทางเดิน มาเป็นกระจกเงาสำหรับพวกเรา จงศรัทธาและเชื่อมั่น ว่าเราต้องทำได้ เมื่อเชื่อมั่นและทำได้ ความดีความงามก็จะบังเกิดแก่เรา ความเจริญ ความก้าวหน้า ก็จะตามมานั่นเอง ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ